สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะวันนี้ไปเร็วๆนะงานเยอะ รถยนต์ Toyota Fortuner นะวิธีการนี้ใช้ได้ทั้ง Fortuner ทั้ง Vigo นะครับการดับไฟตัวนี้ ไฟตัวนี้ นี่เห็นไหม ไฟกรองโซล่า อ่ะวิธีการดับ ตอนนี้เราเปลี่ยนกรองโซล่าเรียบร้อยแล้ว นะ ปลั๊กไฟ2ตัวนี้อย่าเพิ่งเสียบ นะ เดินมา เปิดสวิตช์ on ปุ๊บ ทิ้งระยะเวลาแป๊บหนึ่ง เอาเสียบปลั๊ก1 2เดินมาดูไฟลงไหม หายแล้วนี่ดับไฟง่ายๆจบนะเอาไปใช้กันได้นะครับของ D4D สอนแล้วอันนี้ของ Vigo นะวันนี้ไปเร็วๆง่ายๆนะวิธีการนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเทคนิคการซ่อมเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ดูอีกนะแค่นี้แหละบ๊ายบายจุ๊บๆ